สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผมเงยหน้าครับ
ว่าที่พลทหาร ว่าที่พลทหารพีรพัฒน์แซ่เรา
พลทหารอากาศเหรอ
ครับ
ติดทหารเกณฑ์ไหนชุดรายงานตัว
ชุดนี้ครับ
ขอมองหน่อย อ้าวทำไมใส่ชุดขาดล่ะ
เขาบอกให้ใส่ชุดสบาย
สบายสบายใส่ไปเพื่อสละใช่ไหม
ใช่
ไม่เอากลับคืนใช่ไหม
ใช่
เอาโอเค พี่เว้นมา อันนี้พี่หลิวจะไปทหารพรุ่งนี้ เอามา เดี๋ยวเล่ให้ยืนเรียงกันอ่ะ เฮ้ยคนนี้ รพีพัฒน์แสงสุขรายงานตัวครับผม
ทะลีแบก
ชื่อเด็กชายรวิพัฒน์แสงสุขครับอยู่โรงเรียนผู้รู้ยศส880ครับ
อ๋อรพีพัฒน์
อยู่ม.2ครับ
ม.2เนาะม.2พรุ่งนี้เดินทางเนาะม.2เทอม2น้องเวียนบิ๊กมา เดี๋ยวจะให้ยืนเรียงกันสามคนพี่น้อง
เด็กชายรพัฒน์แสงสุข
พูดเลยครับ ชัดเจน เอายืนสามคนพี่น้องเร็วๆเซเว่นเว่นยืน
กับชุดพี่ เขาก็พูดชุดพี่
ดูชุดพี่หลิว ขยับมาอีกบิ๊กขยับมาอีก
เหยียบตีน
พี่หลิว ชื่ออะไรนะ
พีรพัฒน์แซ่เรา
พีรพัฒน์แซ่เล้าอันนี้ จะไปทหารพรุ่งนี้ไปทหารอากาศ พี่หลิวไปทหารอากาศ พี่เว้นไปผู้รู้ น้องบิ๊กพรุ่งนี้เปิดเทอม นี่นะสามคนพี่น้องเฮ้ยตัวเท่านี้แล้วเว้ย อย่าทำดีๆ พี่หลิวหันหลังอีกนิดนึง ชุดนี้ใส่ไปเพื่อสละ ใส่เสื้อกล้าเปล่าเนี่ย กล้านะไปอย่างนี้นะ
ไม่ฉีกกางเกงด้วยอะ
จะโดนป่ะเนี่ย
โดนมาแล้ว
โดนคนแรกว่ะ โดนคนแรกว่ะ โอเคนะ
โดน
อันนี้วิดีโอนี้ต้องถูกบันทึกแล้วพรุ่งนี้เราตี 5นะตี 5ตื่นตี 5:30ออกจากบ้าน โอเคครับ สู้ๆนะทุกคนหน้าที่ของตัวเอง โอเคครับ thank you ครับ น้องบิ๊กขยับมาอีก บิ๊กจะดูว่าบิ๊กอะตัวแค่ไหนเนี่ยเห็นไหมบิ๊กทำดีๆ ไม่เล่นนี่ไหนดูหน้า เอ้ยถ่ายรูปเหมือนติดผนังมีคดีอะไรประมาณ ไม่ใช่นะ อันนี้เทียบว่าพี่กับน้องโตแล้ว โอเคครับ รูปหล่อไหนดูบิ๊กสามหนุ่มสามมุมอะกอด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 ดิกอดกันกอดกันสามคนพี่น้อง กอดกันสามคนพี่น้อง มันจะไม่มีภาพแบบนี้ให้ดูนะวิดีโอเป็นภาพเคลื่อนไหวย่าจะลง YouTube อีก 20 ปีมาเปิดให้ลูกสูดูเด้อ โอเคครับผม thank you ครับพี่หลิว